ปรบมือหน่อยครับปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กหน่อยครับ ความสามารถใช้ได้เก่งมากแขนบวมไปข้างแล้วครับ
อ้าวประกาศคะแนนนะครับสักครู่นี้นะครับน้องทศพลเนวเลศได้ยี่สิบคะแนนครับ
ยี่สิบคะแนน
พัทรพลแย้มสุกุณาได้สิบเอ็ดคะแนนครับ อาตบมือครับความสามารถของเด็กครับเด็กนะครับ อาทีมชายครับวัว